สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่อง เอ ไอ กันนะครับ คือปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันเข้ามาใกล้ตัวเรามากๆ ทั้งเรื่องงาน เรื่องเรียนรู้ แล้วก็เอ่อความคิดสร้างสรรค์ด้วย
ใช่ค่ะ ตอนนี้ เอ ไอ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วจริง
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็กลั่นมาจากบทสนทนากับดรโกเมธจาก เค บี ที จี นะครับ เราจะมาดูกันตั้งแต่ยุคแรก ๆ เลย ไปจนถึงเอ่อสิ่งที่เรียกว่า Agentic เอ ไอ ที่เขาบอกว่าเป็นก้าวต่อไปที่สำคัญมาก
ๆ ค่ะ การเข้าใจแต่ละยุคสำคัญมากนะคะ จะได้เห็นภาพรวมว่าเอ๊ะมันพัฒนามายังไง จากจุดเริ่มต้นมาถึงตอนนี้
ๆ ครับ งั้นเริ่มจากยุคแรก ๆ ก่อนเลยไหมครับ พวก เอ ไอ แบบ Rule-based ที่แบบทำตามกฎเป๊ะ ๆ ที่คนตั้งไว้
อ๋อค่ะ ยุคนั้น เอ ไอ ก็เหมือนโปรแกรมที่ทำตามคำสั่งที่เราเขียนไว้ ทำงานเร็วไม่เหนื่อยแต่เออมันไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่ คือถ้าเจออะไรนอกกฎก็ไปต่อไม่เป็น
ครับครับ เข้าใจได้ แล้วยุคถัดมาล่ะครับ Predictive เอ ไอ
ใช่ค่ะ ยุคนี้เริ่มฉลาดขึ้นใช้ Machine Learning Deep Learning เรียนรู้จากข้อมูลเยอะๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลข รูปภาพ ข้อความ เพื่อหาเอ่อ pattern แล้วก็ทำนายสิ่งที่จะเกิดขึ้น
อ๋อ เหมือนพวกแยกแยะภาพหรือวิเคราะห์เอกสารที่ใช้กันเยอะๆในองค์กร
ถูกต้องค่ะอันนี้ใช้แพร่หลายมากจริง
แล้วก็มาถึงยุคที่เราคุ้นเคยกันดี Generative เอ ไอ หรือ Gen เอ ไอ อย่าง ChatGPT นี่แหละครับ อันนี้คือ โอ้โห ความรู้เยอะมาก สร้างอะไรใหม่ ๆ ได้ คุยกับเราได้เหมือนคนเลย
ๆ ค่ะ Gen เอ ไอ นี่เก่งเรื่องภาษามาก เข้าใจทั้งภาษาคน ภาษาคอมพิวเตอร์ เขียนโค้ดก็ได้ คุยเรื่องทั่วไปก็ได้ เพราะ train จากข้อมูลเยอะมากจริง ๆ ค่ะ แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ของอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนั้นเลย
แต่มันก็มีจุดอ่อนสำคัญที่เราต้องระวังมาก ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญมาก คือปัญหา hallucination หรือที่บางทีเราเรียกกันเล่น ๆ ว่ามโนนะคะ
<laughs> ครับครับ
คือมันตอบในสิ่งที่มันไม่รู้ หรือสร้างข้อมูลผิด ๆ ขึ้นมาได้เหมือนจริงมาก เพราะฉะนั้นเราจะเชื่อมันร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เลย ต้องตรวจสอบเสมอค่ะ
จนต้องนำมาสู่ทักษะสำคัญอันแรกเลย คือ prompting ใช่ไหมครับ การคุยการสั่งงาน เอ ไอ ให้เก่งๆ ยิ่งเราให้รายละเอียดเยอะๆ เออเห็นว่าเกิน ยี่สิบเอ็ด คำนี่จะดีขึ้น
ใช่ค่ะ ยิ่งรายละเอียดยิ่งชัดเจน เอ ไอ ก็ยิ่งเข้าใจว่าเราต้องการอะไร ผลลัพธ์ก็จะดีขึ้น แต่การ prompting อย่างเดียวอาจจะไม่พอแล้วในยุคต่อไปนะคะ
อืม ยังมีอะไรอีกครับ
ก็จะมีอีก สอง ทักษะที่สำคัญไม่แพ้กันค่ะ คือ หนึ่ง. การเลือกใช้เครื่องมือ เอ ไอ ให้ถูกกับงาน เพราะแต่ละตัวมันเก่งไม่เหมือนกัน สอง. อันนี้สำคัญสุดเลย คือทักษะการตัดสินใจของมนุษย์เรานี่แหละค่ะ
การตัดสินใจ หมายถึง
หมายถึงว่าสุดท้ายแล้วมนุษย์ต้องเป็นคนตัดสินใจว่าจะใช้ เอ ไอ เมื่อไหร่ จะเชื่อผลมันแค่ไหน แล้วจะเอาผลนั้นไปทำอะไรต่อค่ะ เอ ไอ เป็นแค่เครื่องมือช่วยตัดสินใจ ไม่ใช่คนตัดสินใจแทนเรา
ครับ เข้าใจเลย มีคนมองว่า เอ ไอ เป็นเหมือน general purpose technology คล้ายๆ ไฟฟ้าที่เอาไปประยุกต์ใช้ได้เยอะมากๆ สร้างโอกาสใหม่ๆ อาจจะนำไปสู่แบบการปฏิวัติผลิตภาพครั้งใหญ่เลย
ใช่เลยค่ะ ซึ่งแนวคิดนี้ก็เชื่อมโยงกับสิ่งที่เรากำลังจะคุยกันนี่แหละค่ะ คือ Agentic เอ ไอ
มาถึงพระเอกของเราละ Agentic เอ ไอ มันคืออะไรครับ เหนือกว่า Gen เอ ไอ ยังไงครับ
คือถ้า Gen เอ ไอ เก่งเรื่องการให้ข้อมูล การสร้างสรรค์ตามคำสั่งใช่ไหมคะ Agentic เอ ไอ เนี่ยมันก้าวไปอีกขั้น คือมันสามารถวางแผน แล้วก็ลงมือทำหรือ take action ได้ด้วยตัวเองค่ะ
วางแผนแล้วก็ลงมือทำเอง โหฟังดูเก่งมากเลยครับ ขยายความหน่อยได้ไหมครับ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัด
ได้ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนเรามีเอเจนต์ทัวร์ที่เก่งมาก ๆ เลย ถ้าเป็น Gen เอ ไอ เราถามข้อมูลเที่ยวญี่ปุ่น มันอาจจะ list โรงแรม ร้านอาหาร กิจกรรมมาให้เราเลือกใช่ไหมคะ
ๆ ครับครับ
แต่ถ้าเป็น Agentic เอ ไอ เราให้โจทย์ไปเลย จัดทริปญี่ปุ่น ห้า วัน งบ ห้าหมื่น เน้นกินช้อปปิ้ง บิน low cost มันไม่แค่ให้ข้อมูลนะคะ มันจะไปเอ่อวางแผนการเดินทางทั้งหมด จองตั๋วเครื่องบิน จองโรงแรม จัดตารางเที่ยวหาร้านอาหารให้เสร็จสรรพเลย คือมันทำงานหลายขั้นตอนแล้วก็ลงมือทำจริง
แปลว่ามันเชื่อมต่อกับระบบอื่นได้ สั่งงานเว็บจองตั๋วทำธุรกรรมได้เลยเหรอครับ
ๆ มีศักยภาพไปถึงขั้นนั้นได้เลยค่ะ เช่น ควบคุมเมาส์ คีย์บอร์ด เปิดเบราว์เซอร์ กรอกฟอร์ม หรืออาจจะทำธุรกรรมออนไลน์ แต่
แต่
แต่นี่คือจุดที่ต้องระวังมาก ๆ ค่ะ เรื่องความปลอดภัย การควบคุม เราจำเป็นต้องมี human in the loop เสมอ คือต้องมีคนคอยกำกับ ตรวจสอบ แล้วก็กดอนุมัติในขั้นตอนที่สำคัญ โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองหรือข้อมูลส่วนตัวค่ะ จะปล่อยให้มันทำเองทั้งหมดไม่ได้เด็ดขาด
อ๋อ ครับครับเข้าใจเลยเรื่องความปลอดภัย แต่ผลกระทบต่อการทำงานนี้น่าจะเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ ถ้า เอ ไอ มันจัดการอะไรเองได้ขนาดนี้
เปลี่ยนแน่นอนค่ะ รูปแบบการทำงานจะเปลี่ยนไปเยอะมาก เราจะทำงานร่วมกับ เอ ไอ มากขึ้น อย่างโปรแกรมเมอร์เนี่ย อาจจะมี เอ ไอ ช่วยร่างโค้ดส่วนใหญ่ให้ ตรวจหาบั๊กให้ แล้วโปรแกรมเมอร์ค่อยมาดูภาพรวม ปรับแก้ วางโครงสร้างหลัก
อืมอืม
หรืองานแปลก็อาจจะซับซ้อนขึ้น เข้าใจบริบทเฉพาะทางได้ดีขึ้น งาน automation ที่เมื่อก่อนใช้ อาร์ พี เอ ทำงานซ้ำๆง่ายๆ ตอนนี้ Agentic เอ ไอ อาจจะเข้ามาทำเรื่องที่ซับซ้อนกว่านั้นได้ ที่ต้องมีการตัดสินใจระหว่างทางหรือ Copy Paste ข้อมูลข้ามหลาย ๆ ระบบที่มันยุ่งยากอะค่ะ
บทบาทคนก็จะเปลี่ยนไป
ใช่ค่ะ เปลี่ยนไปเป็นการวางกลยุทธ์ เป็นคนคุมคุณภาพ เป็นคนตัดสินใจในภาพรวมมากขึ้น
ฟังดูเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่มากจริง ๆ ครับ แล้ว แล้วเราควรจะเตรียมตัวรับมือกับเรื่องนี้ยังไงดีครับ
ก็ ทักษะ สาม อย่างที่คุยกันไปตอนต้นนะคะ คือ prompting การเลือกใช้เครื่องมือ แล้วก็การตัดสินใจ อันนี้ต้องพัฒนาเรื่อยๆเลยค่ะสำคัญมากๆ
ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญกว่าทักษะอาจจะเป็นเรื่อง mindset หรือวิธีคิดของเรานะคะ ต้องระวัง สอง อย่าง คือ หนึ่ง. อย่าเชื่อ AI มากเกินไปที่เรียกว่า automation overconfidence คือมั่นใจว่ามันทำถูกหมดจนเราไม่ตรวจเลย อันนี้อันตราย
อืม จริงครับ
กับ สอง คืออย่าหยุดคิด หรือ switch off the brain คือปล่อยให้ AI ทำหมดเลย จนเราไม่ใช้สมองไม่ใช้ปัญญาของเราเองแบบนี้ก็ไม่ได้ค่ะ ปัญญาและการตัดสินใจของมนุษย์ยังไงก็ยังเป็นแกนหลักค่ะ
สรุปก็คือ AI กำลังก้าวไปอีกขั้น สู่ยุค Agentic AI ที่มันไม่ได้แค่ตอบคำถาม แต่สามารถวางแผนและลงมือแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้ด้วยตัวเองมากขึ้น ซึ่งจะเปลี่ยนวิธีการทำงานและชีวิตเราไปพอสมควรเลย
ใช่ค่ะ แต่ถึง AI จะเก่งขึ้นแค่ไหน การกำกับดูแล การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ ความคิดสร้างสรรค์หรือวิจารณญาณของมนุษย์เราเนี่ยแหละค่ะ ที่จะยังคงสำคัญที่สุดและมีคุณค่าเสมอ
ครับผม ชัดเจนมากครับ สุดท้ายนี้ก็อยากชวนคิดต่อนะครับว่า ในวันที่ AI มันลงมือทำอะไรต่างๆ ได้เก่งขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้แล้วเนี่ย อะไรจะเป็นทักษะหรือความสามารถเฉพาะของมนุษย์จริง ๆ ที่จะยิ่งสำคัญมากขึ้นไปอีก และ AI ก็ยังทดแทนไม่ได้ในยุคของ Agentic AI นี้ น่าคิดนะครับ